สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวหมีคือเก่า บรรยากาศช่วงบ่ายพี่น้อง ฝนนั่งกะเซาตก ข้าวก็ยังกองเต็มอยู่หน้าบ้าน ยังบ่ทันได้ออกตากอยู่สีตั้งแต่มื้อวาน มันบ่ทันแห้งคัก มื้อนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนอยู่เบิดมื้อ ข้าวก็บ่ได้เกี่ยว เกี่ยวมื้อเดียวได้ 29 สอบ ส่วนใหญ่ผู้ใดก็เตรียมสิเกี่ยวเบิดกันเบิดสุผู้สุคน รอแต่พายุ พายุเพิ่นว่า ฮอดวันที่ 20 เพิ่นว่า โพดโพฝนตก ตกซุมื้อตกซุเว็นพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ล้างเห็ดอยู่พี่น้อง
เอาเห็ดหยังอีก
ไปก้นจิหล่อเพราะว่าเห็นหมู่เห็ดพี่น้อง
เห็ดปวกพี่น้องจ๋า
เห็ดปวก
สรุปเห็ดปวกยังออกอยู่
ยังออกอยู่พี่น้อง
เพราะมื้อก่อน มื้อวานเนี่ยอำมาลาเจแหละก็ไปหาอยู่ก็ยังได้อยู่ แต่มื้อนี้สิเพิ่นบ่ได้พากันไปบ่ มื้อเช้า บ่ได้ไป
ไอ้ลงคึม
ไปหาอัน
ลงขุด คึมอันขุดจิหล่อ
เออ ไปหา ไปกับไผ
ทั้งขุดมัน ทั้งขุดหยังปลาลุนกับปลาลี
ไปขุดจิโปม เพราะว่าได้อันเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกนี่เก็บจักคนนี่
เก็บสามสี่คนพี่น้อง
เก็บสี่คน
สามหมู่ เก็บสี่คน
แต่ว่ามันบานแล้วพี่น้องจ๋า
มันบาน กำลังสิกุบก็มี
กำลังอยากบาน
มันสิบ่แตกแฮง
ไปหาขุดจิหล่อนี่ อันนี้คือจิหล่อ จิหล่อหรือว่าจิโปมนั่นเองเนาะ ยามนี้มันไข่เลยพี่น้อง มันไข่แล้ว มันฤดูผสมพันธุ์หั้นนะ มันไข่แล้วก็ซ้อนกันพร้อม นี่ตัวแม่ ตัวแม่คือมันไข่แล้ว หลายคนหลายคนว่า เอ๊ะ ไปขุดมาทำไมมันไข่แล้ว ทำไมไม่ปล่อยให้มันไข่
จังได้บ่ได้นับ
ได้หลายอยู่นี่
ฮอด 200 ผู้บ่จัก
100 กว่าเนาะ เขาเจ้าผู้ขุดขาย เขาเจ้า 100 โตต่อ 70 บาทพี่น้อง
บ่ขายได้
อันนี้คือขุดมากินเนาะ
ได้
100 ก็ซ้ำคือซ้ำว่ะ นี่เลย
เอายายรุ่นได้หลายบ่มื้อนี้
สบายดีพี่น้อง ได้ 116 โต
นี่ 110 ขนาดขุดมากินก็ยังนับคักแน่
นับเบิ่งเลย บ่ทันได้ไปขุดจักเทื่อ
เห็ดปวกได้ซะนะ
เห็ดปวกก็เก็บนำกันนั่นแหล้ว ขุดมันกับปานนี้ยังหนึ่งอยู่
ทั้งขุดมัน
มันก็อยากได้จิโร่ ปกติเคยหลายได้จิโร่นะ เขาขุดคู่มื้อแต่มันขึ้นมาอ้นใหม่เด้ แถวข้างหน้าตะเปะบ่อนเฮาไปหั่นแหละ
บ่ ช่วงนี้มันอยู่ในช่วงอันนั้นเด้
เอามันออกมา
ผสมพันธุ์มันออกซุมื้อ ถึงว่าเขาสิไปขุดมื้อนี้มันก็ออกมาใหม่ออกจากป่า
มันก็ขวดแถวขี้
เพราะว่ามัน ไอ้ ขวดคุ้ยไปเรื่อยๆ
เขาขุดซุมื้อแต่มันก็หลายพอได้ขุดอยู่
แถวคุ้ยเก่ามงคล
ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่พี่น้อง
สี่คนเฮ็ดนะเก็บมันก็หมู่ใหญ่ได้ให้ตัวมันล่นโค้ยก็บ่เอา ตัวยังจุ
อันนี้น่ะคือเห็ดเก็บสี่คน ก็เลยได้ผู้ละถ้วยสองถ้วย
ก็เนาะ ที่หลอกก็จะหาให้
ทั้งขุดมันบ่
มันก็จะขุด
เอาถือกระต่าไปนำบ่
ถือเลยว้าว
ทั้งขุดมัน ทั้งคนจิหล่อ ทั้งหาเห็ด
ถ้าแม่นเอาไปแต่เช้านะเนาะ มันได้เลาะอันนั้น
ทั้งจะหาคอยเจรุ่นนะ
โอ้ยก็อยากได้
ฮะ เอาไว้ได้
นี่ใช้สมันเด้ซะ
นึ่งอยู่เที่ยงพุ้นเด้
นึ่งแล้ว
ให้ชาวบ้านเอามาละ
หลายคู่หลายคนบอกว่าจิหล่อตัวละบาท 2 บาทเพิ่นว่า
ในบ้านเฮาเขาขายตัวละบาทนะ
แม่นบ่
ขายคูณมาขาย
บ้านเฮาน่ะตัวละบาท แต่ว่าทางบ้านนั่นน่ะเขาขาย
ทางพุ้นเขาเจ้ามาขายน่ะ
เออ เขาขาย
ร้อยตัวละ 70 บาท 80 บาท
โอ้ยเฉพาะกินเลยเฮ้ย
หามหาม
แต่สำหรับเต็งนะบ่ขายเต็งนะ
เพื่อที่จะไปขุด
โอ้ย
อันนี้คือไปขุดอยู่ป่า
แต่เฮานี่บ่ได้อยากมีนะ เพื่อสิพ้อคุยหนึ่งอัน โอ๊ย ทางนั้นยังพอได้ขุด คันแม่นว่างนะพอไปขุดอีกอยู่
พอไปขุดอีก
เอาไปคู่มื้อมันก็ได้ขุดนี่ มื้ออื่นมันก็ออกมาอ้น
แต่ว่าตัวแม่น่ะมันไข่แล้ว
มันซ่อนได้เลย ซ่อน
มันซ่อนสอง ฮูละสองโต
สาม ลังฮูนะ ลังฮูก็สามโต ลังฮูก็สอง
เอามึงลวกบ่อ่อน
ลวกน้ำฮ้อนจังสิบ่ได้แตกพี่น้อง
คุ้มบ่พี่น้อง ไปหาขุดจิหล่อได้ทั้งเห็ดได้ทั้งมัน
ถ้าแม่นไปแต่เช้ามันแห้งสิได้หลาย มันสิได้เลาะไก่หั่นเด้ นี่มันบ่ได้เลาะไก่
มันหยัง มันเทียนบ่
เออ มันเทียนนั่นแหละ มันหัวใหญ่เด้ อันเฮาถ่วงแถวบ่อนเฮาหาเห็ดนั่นแหละ ข่อยลงมาหอย
แต่ยามนี่นะมันพอขุด มันเทียนนะ ช่วงนั้นนะมันยังอ่อน
มันขี้ทรายมันอ่อนเด้
น้ำที่สองนี่ก็ได้พอละ
บ่หดละ
กินก็ยังคูลงอยู่ได้
อาหารบ้านเฮาพี่น้องจ๋า อยากหยังก็ไปหากินเองตามป่าตามทุ่งไร่ทุ่งนา อันนี้ก็หอยนี่ หอยนา
หอยเป็นยังคืน กระปูน่ะลาบเลย
กระปูไข่นะ
ปูไข่บ่ได้แต่กระปูไข่ตัวเดียว กระปูน่านและลาบกินเช้า ตำแล้วก็ตองแล้วก็มาใส่ขั่วหอมๆ ไปขั่ว
เฮิงไปเลยเนาะ จังสิได้พากันเกี่ยวข้าว โพดโพฝนตกพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็จากจากรอบเดิก
คือสิยังเฮิงพี่น้อง
มื้อนี้ก็หังกะตกอีก ว่างนี่หังกะเซา ไปไป จิหล่อก็ใส่ขั่วเห็ดก็แกงกิน เบิ่งแหน่พี่น้อง ข้าวสีมื้อวาน ปั้นมื้อวานยังคาอยู่หน้าบ้าน สิตากก็บ่ได้ตาก มื้อวานนี่ก็ฟ้าวฮื้อฟ้าวสี ย้านฝนตกหำบ่กล้าเอาไว้ ก็เลยบ่ทันแห้ง ว่าใส่กระสอบไว้ ว่าสิเอามาตากมื้อนี้ ว่าสิเอามาตากอยู่หน้าบ้าน พอมื้อนี้ก็ฝนตกสองรอบสามรอบ พัดเริ่มแจ้งมาจนนั้นก็มืดมาว่าฝนตกอีกแล้ว ข้าวปั้นรอบแรกไป 29 สอบ เอาไว้อยู่หน้าบ้าน เพราะว่ายังสิเอามาตากอยู่ คันสิเอาเข้าไว้ในผัด มันบ่ทันแห้ง คร้านยกออกยกเข้า ก็เลยเอาไว้หน้าบ้าน คุณแม่ออกมานอนนาแล้ว ก็เลยมีคนนอนเฝ้าอยู่ คุณแม่อยู่เตียง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ว่าบ่มีมาก็เห็นเด็กๆ ว่าสิชวนเด็กๆ ลงไปอันตบปลาไปซิดเบ็ด ฝนทั้งตกเซา สังเกตเบิ่งเปียกเบิด
สบายดีป้าลุง
พากันไปไสฮะ บ่ ไปอยู่ ไปซิดเบ็ดนำข่อย
ไป
ในไสเบ็ดเจ้าทำ
นี่
ในไส เอาของไผของมัน เตรียมพร้อม
ตัวนี้อะ มีสี่อัน มีสี่อันครบพอดี มีสามอัน
อันนี้คือเบ็ดพี่น้อง เบ็ด เบ็ด
มีกี่อัน สอง
เบ็ดปลา เดี๋ยวเราสิไปแหย่ไข่มดแดงเนาะ เสียบไข่มดแดง เพราะบ่ได้ซิดเบ็ดตั้งแต่เฮิงนะ
ฝนตก
จนฝนตก
ฝนตกอะ
ผู้เดียว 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 คนละอัน สี่อัน
สี่อัน ไม่ใช่ห้องอันเดียวอะ เสร็จอันเดียว
เจ้าสิไปนำบ่ทำ
เราเสร็จอันเดียวไป
หืม
ยังห้างนะไอ้เบ็ดลวด
เดี๋ยวก่อนสิไปเราก็ต้องไปแหย่ไข่มดแดงก่อน
มันออกง่าย
เดี๋ยวสิไปหาแหย่ไข่มดแดงก่อน ก่อนสิไป เอางัวเข้าไปผูกไว้โลด เพราะว่าสิปลูกผักให้มันอัน จะน้อยสิล้อมตะข่ายบ่ให้ไก่เข้า ปลูกผัก คุณยายเฮ็ดหยังงกๆ อย่าบอกไปลกต่อเฟือง โอ้ย ตัดก็บ่แล้ว พี่น้องจ๋า เขาเอาหยังตัด เอาเครื่องตัดบ่เนี่ย เอาเครื่องตัดหญ้าตัด เพราะว่าสิปล่อยงัวเขามากิน แล้วก็สิล้อมตะข่ายไว้ แล้วก็สิปลูกผัก เพราะว่าช่วงนี้มัน ดินมันยังเปียกอยู่ มันก็เลยบ่จำเป็นต้องหดมากมาย สวัสดีคุณยาย
สบายดี
เอา
ซอยผักบุ้งให้เป็ด
มาเก็บผักบุ้งพี่น้อง เก็บผักบุ้งเอาไปเสียไปต้มให้เป็ดกิน
ใส่กับกล้วย
นี่ผักบุ้ง
ทั้งลูกหญ้าปลูกไปก็
โอ้ สิมาลกมันหยัง ข้าวก็เกี่ยวออกพอแห้งแล้วยังสิมาลกหญ้าอยู่
ง่ายมันหกเกาะเขานี่
อันนี้สิเป็นขมิ้น ขมิ้น ปลูกขมิ้น อันนี้ไฮ่นากะมีแต่ผักกะแยงนะพี่น้อง อันเขียวๆนะผักกะแยง นี่ผักกะแยงเบิด เห็นบ่ แต่ว่าปีเกี่ยวข้าวปีนี้นะผักกะแยงยังบ่ทันออกดอก แต่เก่าน่ะออกดอกแล้ว ผักกะแยงหลายโพดโพ ใส่แกงหน่อไม้ ใส่ต้มกบต้มปลาก็ได้ มันสิหอมกลิ่นผักขะแยง อันเขียวๆนั่นแม่นผักขะแยงเบิดเด้อพี่น้อง หลายหลาย นี่ นี่ แต่ว่ามันบ่ทันได้ออกดอก แต่เก่าเกี่ยวข้าวมันสิออกดอกสีม่วงหุ่งเต็มคันนา แต่ว่าเขียวๆจั่งซี้แหละสิเก็บไว้ อุ้ย เก็บแล้วก็ไปตากแห้งไว้ เอาไว้กินยามแลง เกี่ยวข้าวบ่ทันหลายไฮ่ดอกพี่น้อง ก็สิเกี่ยวในสวนก่อน แล้วก็สิปลูกผักปลูกหยังก่อน อันด้านนอกก็เกี่ยวแค่บ่กี่ไฮ่แค่นั้นแหละ ที่เหลือก็ยังเหลืองหุ่งเต็มทุ่งนาอยู่ ยังบ่ทันได้เกี่ยว รอให้พายุ ตอนนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนอยู่ โอ้ย จักสิมาสับมันหยังเนาะ เดี๋ยวสิให้เขาเอา ให้พ่อน้องเมยเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดออกเบิดต่อเฟือง แล้วก็สิปลูก ทำการปลูก ปลูกแต่หัวปีมันสิบ่ได้เปลืองน้ำ งัวไปกินเครือมันแล้วนะ อันนี้ตัดเบิดแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิเริ่มขุด เริ่มขุดแล้วก็สิเอาตะข่ายมากั้นไว้บ่ให้ไก่ลงมา เหมาะที่สุดละช่วงนี้คือช่วงการปลูกผัก ผูกไว้โลด งัวแพนี่นะ งัวปะลี งัวยายลี ไปกินเครือมันข่อยเบิด เขาว่าสิเอามาปลูกอยู่ คุณยายกำลังรื้ออันเครือผักบุ้งไปต้มให้เป็ด ปา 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 เด็กๆ ไปแหย่ไข่มดแดง ไปซิดเบ็ดนะ มันค่ำแล้ว พี่น้องจ๋า มานี่ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดี เขามันอยู่แต่หน้าเฮา อำมาลาสิมาตัดเนี่ย อำมาลาสิมาตัดอีก นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต